สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบุญรักษ์โพพุ่มนะครับ นักศึกษาแพทย์แผนไทย รุ่นหกขัดสองนะครับ สถาบันแพทย์แผนไทยคลินิกอนุคยศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาสาธิตในการทำเกลือสมุทรีนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมดังนี้นะครับ จะมี ฉี่ ฉี่วัวนะครับ หรือปัสสาวะของวัว หนึ่งส่วน แล้วก็มีเกลือสองส่วนนะครับทั้งสองส่วนนี้จะนำมาผสมกันนะครับ ในภาชนะซึ่งสะอาดนะครับ อันดับแรกนะครับ เอาเกลือลงก่อนนะครับ เอาลงครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่า อันนี้อ่าแล้วก็ตามด้วยฉี่วัวนะครับ หรือหรือปัสสาวะของวัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นปัสสาวะของวัวนี่ถ้าได้เป็นวัวดำจะดีมากครับ ส่วนมากเกลือส่วนนี้จะนำมาจากต่างประเทศนะครับ อ่าค่อยๆคน ให้เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆอ่าครับนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ คนให้เข้ากัน ค่อยๆคนกันเข้าไปนะครับ อ่าครับคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเติมฉี่วัวด้วยนะครับ นะครับคนไปเรื่อยๆ ซึ่งเราจะทำอย่างนี้จน หมดนะครับ แล้วก็ปิดผนึกไว้ ทิ้งไว้สามวันนะครับ ภายในสามวันนี้เราจะคน คนเรื่อยๆนะครับ ภายในสามวัน หลังจากนั้นเราจะเอามาสตุนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเดี๋ยว จะ ทำมาให้ชมในภายหลังนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ